ดีสุขุทุกคนชมสบอน น้องจักรจันทร์สวัสดีปะลุง
สบายดีป่าลูก
สบายดีป่ะลูก
ปะไซน้องจันทร์
สอน
เมื่อนี้ก็
ไปสอนละหัว
พาปะลุงไปหาสอน สอนหัวปะลุงจะสิได้ด้วยได้ปะ
ไปสอนละหัวกับพากันใส่สุดกีฬาหายกว่าสิไปเห็นแบบสิ่ง แบบใส่แบบบ่ถือกันอีกปะลุงบ่ร่วมมีด <laughs> ใส่บนเข้าทีมกันซะเลย
เพชรนะลุงเลย ปากตายเลย กินนี่ก็ ไม่แข้งไปเลย
แม่แค่ ของเขานะแซ่บแซ่บ
ไปไปพอกันอยู่น้องกันแล้วกันปะลุงสิได้หรือบ่ได้ มาหอดกันแล้วปะลุงบ้าน มาหอดน้องที่ต้องการ
น้องที่ต้องการ นานแล้วไม่ได้เจอ
<laughs> น้องที่ต้องการปะลุง แต่ว่า สิมีหรือบ่นะฮะ
อ่ะอ่ะมามา
คือปัญหาปะลุง มาเบิ่งว่าสิได้หรือบ่ มาเบิ่งน้ำกันน้องจักรจันทร์กับน้อง หมวยบ่คือน้องดอกซ้อนนะน้องดอกซ้อน ลุยอย่างเดียว
ผมก็บ่ได้มา
ไป
ไปขึ้นทางไหนอีกเหรอ ขึ้นไปใช่ไหม
พี่ก็ได้
ขึ้นบนไม่นานด้วย เอาที่กว้างๆได้เลยมันอะไร ลูกก็ขึ้นบนมันกันสิ
หัว
นี่ขึ้นทางไหนแล้ว
จะไปขึ้นผู้ พี่บ้า
ว่าลูกมันยังเว้นอยู่เมื่อมันจังบริยากเลือก
อืม
ว้ายส่งขาดได้ ส่งขาดเปล่าได้
รอบเดียวไปลงเลย มันไปขึ้นอยู่ใช่น้องมวย
ร้อยอย่าเอามาใส่กระดิ่ง
ฟ้าอยู่พี่กัน
โอ้ย
สังเกตน้องมวยพูน
ตักกะแตนแต่ว่า
เอาทิม
<laughs>
โดดอยู่ดังดัง
ทางนี้บัดทางหน้าบัดอุยเด้ทางนี้บัดไล่คุบตุ๊กตา โอ้เป็นตนา
ช่างอันนี้มันคืออะไรกันนี่
แมงหางแดงอร่อยแซ่บได้
เออของมัก
นี่
ร้อยจอดมา มันงามแบบสีเห็นบ่ส่วนมาแล้วบ่มีอยากมา
อ้าวต่อ
อยากแต่ผู้นั้นหายผู้นี้ตี
ข่อยเล่นผ้าจะเลาะมัน
อืมพยางก่อนให้คิดเอาจะชะเฮ้ยเอ้ย ห้วยอันนี้ก็ <laughs> เป็นเห็นแล้วบ่
เห็นยัง
สมบัติยังวะ
เปลี่ยนมุมไปลงเลย
สารวัตร
เด็ดไข่มันก็ อุ้ยมันเป็นโตมันอยากเป็นโตโกะเลย
ก็เห็นหลุดแมงดาเขาแบบตัวเดียวเนาะ หลุดแมงดาเขาแบบตัวเดียว
เกิดยังขึ้นกับน้องจักรจันทร์บาด
ป้าน้องไรน้องอย่ารีบฟังเห็นละบ่จะเยอะมากนะ น้องไรน้อง ว้าว
ว้าวตัว
ไม่ได้แล้ว
แมงมาแมงมาแมงมา
เอาไม่ให้
เฮ้ยสองตัว
ใช่ ว้ายสอดอีกเนาะร้อย้
อุ ย
สอดไปขึ้นที่พูดแบบนี้เนาะ
โผ
บอกด่วนเนี่ยไร
บ่เอานะตัวนี้หัวมันเขียวเขียว
ยังเขียวนะ
นี่แหละ
อันนี้ก็สิเป็นละหัวไอ้นั่น
อืม
อุ้ยแล้วหัวเงี้ยไอ้ควันอันหัวเขียดนะเนาะ
ไปได้น้องมวย มาถึงน้องแล้วบ่
มานมาน มานไปทั่วที่เลย
กัดสมกับเก็บผักติ้วไว้อยู่แต่ว่า <laughs>
เก็บผักติ๋วก่อนลง อย่าให้ฮีอย่าให้มอง
เหาะยังน้องมวย เจาะ
อย่าแต่มีคนมาซ้ำออย ไปเอาไปตั้งโต๊ะแบบ
รอบที่สี่
ยางใกล้ลายอย่างนั้นเมื่อย
พูดได้แม่แมงดากับงูเนาะน้ำ
ว้าย อันนี้ไม่ให้ไม่ไม่ได้
งู
ขอไปได้เอาได้
ได้
ว่าเขาจับงูออกก่อน ป้าดน้องจักจันได้แม่แมงดาวใช่ ห่วยคือบ่เอาหัวมันออก
ยังวะ
อะไรเออปงสีดินทรายโอ้ยเฮ้ยสะน้องถึงมาเสยด้วย โอ้ย
เอาหาชะเข้ามาใส่
ขอบอร่อย ขอบอร่อยน้ำนะ
พอบ่
บ่บ่บ่ ซาอาตีนซาท้าถือคนที่บริษัทถือ พอแล้ว เห็นหัวกบจากตัวเนาะ
มันเป็นโตหมดเลยได้
อืม
ลวกอันนี้ก็โอ้ยโอเคแล้วนะ
หัวแก่
ลวกแม่งอัน เกียร์แอกนี่
อาสารจะเห็นที่ได้ก็เป็นเพ คนพูก็ได้จากน้ำหม ยอด ว้ายดีดิ
หมานแท้นี่ โอ้โห
นี่แม่ข้าวสารนี่บ้าวะ หึ เขาว่าแสบเลย เนี่ยคือมีกุ้งบ่
ใส่ฮุบอย่างเดียวปะลุงบ้านเนี่ย ยังไปน้องใหม่บ่บัดเนี่ย
และสอนน้องเก่าด้วยละสอนเราไปอีกบัตรหนึ่งก็พอเนาะ เราจะไปน้องใหม่น้องใหม่ได้มันมืดอยากมืดเลยนะ
พูดครับผม
นี่จะน้ำทาง
มีแต่สอนแม่กระดาอย่างเดียวแล้วบัด
ได้ที่เต็มคุกแล้ว
อืมสอนอีกบัตรหนึ่ง นี่เราหัวกบเห็นแต่หัวกบในมือกัน
เอาอีกรอบหนึ่งปะลุง อยากให้ ข้าวหาร้อยมาเด้เนาะ <laughs>
ยังแม่ขอเนาะ
ถอนออกว่าสันได้ นั่นแหละน้องจันแม่กระดานะ แถวนั่นแหละ ว้าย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 โอ้ยคิดว่าแม่กระดา กวบกวบน่ะน้องจักรจันทร์สลาดมากเลย <laughs> น้องมวยยังบ่จักวิธี
ก็ก็ได้แต่ก็ก็
<laughs> ยังเจ้าคิดว่ายังน้องจะน้องอันมวย
ปลา โอ้ยกบจะเป็นโตเลยมันหันจากที่ถอนได้ละหัวมัน
หัวกระต่ายได้นะหัวเขียด กุ้งก็เดียวแบบใส่ก็ได้ โอ้ย แม่ กบเตะเนาะแบบนึงลาเตะ
บอกว่าน่าคิดว่าแม่งกระดาบลงเลยพะแล้วที่แท้มันเป็นกระปู ปัดน้องมัวเป็นว่าปลา ที่แท้มันเป็นกบ
หาหาบ่ว่าหยัง
ห่วยยังกัดข่อย
หมดเลยเห็นหัวจัก
แต่กระแตนนั่นน่ะ
ตอดเยียดเขาหมดเหยียดดิ
จนตื่น
ไปได้กลับบ่บาดนี่
เนาะแล้วก็ ขึ้น น้อยน้อยน้อย
เลือกอันยังมีเวลาอยู่ดอก
น้อยลายเนาะ หากมันน่าใหญ่เนาะ ถ้ามันขนาดลายฉันต้องผัก
อันนี้บอกว่ายังสันแนะนำเนาะจนสิจบคลิปจะสิแนะนำ อันนี้เป็นลูกของ
ลูกของบ่าวขวัญ
เขียนน้อย
ลูกของเขียดอีแอ๊กปะลุงหรือว่าเขียดน้อยเขียดกระค่ำอะไร เป็นห้องหรือพวกแก้วหรือพวกน้อย
อ้าว แบบลูกลูกเขียนน้อยเด้อสะ
อันเดียวกันนี่แหละ
อืมลูกลูกลูกเขียนลูกอันเขียนเขียนข้างๆอันเดียวกัน
อืม
มันโตคือกัน
อืมตัวคือกัน
อืมยังมีอัน ในจีน่า
ถ้าละหัวเขียดไส้ก็สิเป็นแนวหนึ่งอีก
หัวหินไรนะ
ไปไปเบิ่งกันเลยปะลุงว่าในขู่มันสิได้สันใด
ใกล้ครึ่ง
งั้นมันน้องใจ แบบเดียวสิเต็มแล้ว
สอนจักบาทอยู่ผู้สี่บาทอยู่นี่สองบาท
โอ้ยหกบาท
อืม
จนสิเต็มกระแป้ง มันเกินไปน้องหมวยเกินไปไหมเนี่ย
มันง่ายเกินไปสิไหม
ก็หู้แล้วแม่งยังครบเจ้า เฮ้ย
แม่งอันนี้มันมันอยู่ในน้ำเลย
เปิดน้องได้ต่อ
น้องตัวน้ำ
ผลเสียงสูบดัง
สั่นอีกวะ มาแล้ว โอ้ย
อืม
โอ้แล้วก็ใช่
อืม
โอ้หัว
โอ้หัวกบ
พวกเราพวกกบ
ขึ้นน้อยแค่หัวกบ
อุ้ยมีเชย
คันคันแม่นเฮาเฮาเอาลงคุ้งๆกันเนาะ
นี่ตัวใหญ่นะปะลุง
มันบกคุ้ง
หัวกบนี่โอ้
หมามันบกคุ้ง
บ่
ยเสียดายเลย
เอาเอาอันนี้แก่ดินไปเลยนะ
มันก็มีแต่ขี้ดิน เนี่ยนี่ นะ
เราหัดเสือ
ไปสิใส่วะดิ กบหน่อยป่ะนี่ กบหน่อยเฮ้ย
พาดละหัวกบ พาดนี่นี่นี่พอดีเป็นละหัวน้องมวยลายตัวเติบอันนี้
เออ น้ำน้ำ
ถือว่ามานอยู่ โอ้เป็นโตเลย
ยังอันจ้ะคิดแต่แอ๊ก
อืม มันก็ตกแล้ว ตกแล้วเท่านี้มันบเป็นหยังบ่มันมีสองตัวว่ะ ตกแล้วบ่
อ้าวปูน้อยไปทลาย
เอาละปะลุงวันนี้ก็สมาพักก่อนแล้ว บ่าวขวัญก็จะได้สอนเปลี่ยน น้องมวยกับ น้องจักรจันทร์แหละปะลุงเอ้ย
อ้าวสิสอนให้ได้ผู้เดียว
จะได้ก็ <laughs>
เอาไปกัน
พอกันโอกาสหน้าปะลุง
เด้เด้เด้ตัว
ป้าไปแต่ละหัวกบมาบาดเนี่ย
คุณว่าแม่นว่า
อันนี้
เขียดนี่นี่นี่
เกือบเต็มแล้วปะลุงเอ้ย
เดน
นี่นี่
อุ้ยตัวนี้
หมานขนาดเลย
นี่มันสามโตคุณ
พอกันโอกาสหน้าปะลุงสบายดี